หน้า สี่สิบแปด ค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ นักเรียนคิดว่าสินค้าที่ไม่มีคุณภาพมีผลกระทบแก่ผู้ใช้อย่างไรคะ การเลือกสินค้าที่ไม่มีคุณภาพมาใช้อุปโภคบริโภคนะคะ จะเป็นอย่างไร สินค้าที่ไม่มีคุณภาพนะคะ จะมีผลกระทบแก่ผู้ใช้ค่ะ ในเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคนะคะ อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ ฉะนั้นแล้วนักเรียนจะเลือกซื้อสินค้า ควรเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ข้อ ห้า ค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อสินค้าที่น่าจะมีขายในร้านโชห่วยนะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่า อ่า ร้านโชห่วยน่าจะมีอะไรบ้างนะคะ คุณครูก็ยกตัวอย่างมาหลายตัวอย่างเลย นักเรียนก็เลือกดูนะคะว่านักเรียนจะตอบข้อไหน จะใส่ชื่อสินค้าอะไรบ้างนะคะ อันแรกค่ะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ เรื่องอาหารก็จะมีข้าวสาร อาหารกระป๋อง ไข่ นม นะคะ หรือนักเรียนจะชื่อสินค้าก็ได้นะคะ ข้าวสาร มาม่า ปลากระป๋อง อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับอาหารคือข้าวสาร อาหาร กระป๋อง ไข่ นมค่ะ ของใช้นะคะ ของใช้น่าจะมีอะไรคะในร้านโชห่วย ใช่แล้วค่ะ ของใช้ก็น่าจะเป็นที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ สบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก แชมพู นะคะ ของใช้ ต่อไปค่ะ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มในร้านโชห่วยก็น่าจะเป็นพวกน้ำดื่ม น้ำผลไม้ ใช่ไหมคะ อ่า น้ำอัดลม ประมาณนี้นักเรียนคือ อ่า แฟนต้า โค้ก เอส น้ำผลไม้ น้ำเปล่าต่างๆก็ได้นะคะ ข้อต่อไปค่ะ แล้วก็ในร้านโชห่วยน่าจะมียานะคะ ยาที่เราใช้ประจำบ้านนะคะ อ่า ก็น่าจะเป็นยาอะไรคะนักเรียน ยาดม ยาแก้ไข้ ยาลดไข้ต่างๆนะคะ ยาแก้ปวด ยาอม ยาแก้ไอ อ่า ลูกอมสมุนไพร อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยาล้างแผลค่ะ อันนี้ก็น่าจะมีติดบ้านไว้นะคะ น่าจะซื้อได้ง่าย ก็อยู่ในร้านโชห่วยค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องสำอางนะคะ ก็จะเป็นพวกแป้งนะคะ โลชั่น ครีมทาผิวนะคะ ครีมบำรุงผิวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นครีมทาหน้าเนาะ โลชั่นทาผิว แป้งเด็กนะคะ เอาไว้ใช้ได้สะดวก น่าจะประมาณนี้นะคะ ของที่ขายในร้านโชห่วย นักเรียนก็สามารถเลือกตอบได้เลยนะคะ จะตอบแค่อย่างเดียวก็ได้ หรือจะบอกเป็นชื่อสินค้าว่ายาสีฟันยี่ห้ออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สอง บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำนะคะ หนึ่ง เขียนคำให้ตรงกับคำอ่านที่กำหนดให้ค่ะ มาดูกันนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อด้วยกัน คำอ่านอันนี้ ปารบ คำที่ถูกต้องต้องเขียนยังไงคะ ปารบนะคะ รบรอเรือพอสำเภานะคะ ปารบ อันนี้อ่านว่าลิปสติก อ่า ลิปสติก เวลาเขียนต้องเขียนว่า ลิป ลิปปอปานะคะ ลิปสติกค่ะ คำที่สามนะคะ ศูนย์อาหาร ศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารต้องเป็นสอศาลานะคะ ศูนย์ยอยักษ์กลันด้วยนะคะ ศูนย์อาหาร ค่ะ คำต่อไปค่ะ มาตรฐาน มาตรฐานนะคะ เวลาเขียนก็เขียนว่า มาตราฐาน มาตรฐานนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ รสชาติ นักเรียนส่วนใหญ่ชอบเขียนผิดนะคะ คำว่ารสชาติที่ถูกต้องต้องเขียนแบบนี้ค่ะ รสสอเสือ ชาติ ชอช้าง สระอา ตอเต่า สระอินะคะ รสชาติ เปรี้ยวหวานมันเค็ม เขียนอย่างนี้นะคะ รสชาติค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้านี้ พบกันใหม่ในหน้าถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ